เมื่อเราได้สดมนต์บูชาพระธนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่วแน่วมุ่งตรงต่อนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้กัมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบา คลอดลูกพอสบายสบายเปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะเอาพอสบายสบายอย่าไปบีบเปลือกตาอจาก,กดลูกในตานะจ๊ะต้องให้รู้สึกสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่าน,นั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวองเราให้ดีนะจ๊ะให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วก็ปรับให้สบายทั้งร่างกายและจิตใจต้องสบายต้องผ่อนคลายทำใจให้ใสใสให้ใจเย็นเย็น ทิ้งทุกอย่างลอยวางทุกสิ่งคลายความผูกพันทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ตามอะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันทั้งหมดนะจ๊ะ ทำเหมือนว่าเราอยู่คนเดียวในโลกให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงให้ใจสใสๆสเดี๋ยเราใช้เวลาหนึ่งหรือสองนาทีเนี่ปรับตรงนี้นะจ๊ะให้ใจเกลี้ยงเกลียงให้ใจใสๆ ใจไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่เหนียวไม่รั้งในเรื่องใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าสุขไม่ว่าทุกข์ไม่ยินดีจนร้ายอะไรทั้งสิ้นน่ะให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้ใจเป็นกลางกลางใจใสใสใจเย็นเย็น วรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งนิ่งนมนมหยุดเฉลิ้กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรานอกจากนั้นยังเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่พระสัมมาสุริจาทุกพระองค์นับประสงคไขพระองค์ไม่ทวนไม่มีเวนเลยแม้แต่พระองค์เดียว เมื่อท่านปลดปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยแม้กระทั่งชีวิตใจของท่านจะกลับเข้ามาสู่ภายในแล้วก็มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรไนอกเหนือจากนี้เนะี่ยนิ่งเฉยๆอย่างเดียวหยุดใจอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งดันบรลลุอนนตตระสัมมาสัมปวิยานเป็นระสัมมาสมุทัยเจ้านิ่งอย่างเดียว จนกระทั้งใจถูกส่วนก็ตกส่วนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วใสบริสุทธิ์เหมือนเพชรลูกที่จริญในแล้ว ไม่มีตำหนิเลยนะอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็นอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้และแต่บาร,รมีที่ไม่เท่ากัน บารมีมากดวงก็ยิ่งใหญ่ยิ่งใสยิ่งสว่างจะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญนะดวงนี้เรียกว่าดวงปฐมมมักหรือดวงธรรม,มานุปัสสนาสิะฐาน เป็นธรรมดวงแรกทางงนนิ่งอย่างนี้เรื่อยไปเลยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะไม่ได้ไปพิจารณาอะไรนะนิ่งอย่างเดียวพิจารณาท่านคือดูเฉยๆนะสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใจหยุดนิ่ง แลเมื่อท่านดูใจๆสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวก,ก็ปรากฏเกิดขึ้นมาแล้วก็ดึงดูดเข้าไปสู่ภายในเรื่อยๆผ่านกายในกายเข้าไปเรื่อยๆจงกระทั่งไปถึงพระธรรมกายในตัว เป็นองค์พระที่สวยงามมากใสบริสุทธิ์เกตดอกบัวตูมอริยาบทสมาธินิ่งอยู่บนแผ่นชาะที่ใสสท่านก็นิ่งเลื่อยไปดูเรื่อยไปอย่างสบายสบาย กังต้งผ่านกายทำโคตภูกายทำประโสดาบันกายทรมสิกิทาคารมีกายทำระนาคามีแล้วก็กายทำมพระรทัทสโลเป็นประสมมอทุเดจานิ่งอย่างเดียวพอนิ่งไปก็ตกศูนย์ไปเรืเร่อย ใจก็เป็นอิสรภาพไปเรื่ลยอิสรภาพจากกิเลสอาสวะเพิ่มขึ้นกำริสุทธิ์เพิ่มเงินไปเรื่ลยยิ่งหยุดยิ่งยิ่งยิ่งดิ่งไม่ยังใจก็ยิ่งบริสุทธิ์จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นประลาหันตสัมมาสัม,มุทธเจ้าและทา่านนำวิธีการที่ท่านได้บรรลุมาสั่งสอนพระสาวกเมื่อพระสาวกทำตามท่านก็ได้บรรลุทำตามท่านเกวบรมคกลนิพานตามท่านด้วยการหยุดกับนิ่งอย่างเดียว หยุดนิ่งให้ถูกส่วนทีเดียวเพราะฉะนั้นเราผู้มาในภายหลังะะจะต้องเดินตามรอยท่านในการฝึกใจให้หยุดให้นิ่งเราะพยายามมานะ่เอาความทยานอยากตรึงใจเราไปติดก,กับสิ่งภายนอก มามากมายแล้วนี่ยเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เคยจะคุ้นเคยกับใจที่หยุดนิ่งจนกระทั่งลืมไปเลยว่ามีสิ่งที่ดีที่ประเสริฐที่จะทำให้ชีวิตนี้บริสุทธิ์บริบรูบรณ์สมความปรารถนาได้เนะี่มีอยู่ในตัว ความทยานอยากทำให้จิตไม่บริสุทธิ์คือ,อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้นเมื่อใจหยุดจากความอยากทั้งหลายนิ่งถูกส่วนก็ตกศูนย์ดังกล่าวนั่น,นแหละหลุดพ้นเป็นอิสระภาพ สิ่งเล่านั้นที่พยามามเขําคังเอาไว้นหลุดก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในก็ถึงความเห็นแจ้งหรือแจ้งแทงตลอดในธรรมทั้งปวงเพราะฉะนั้นหยุด้นจึงเป็นตัวสำเร็จ ให้ได้บรรลุมงคลนีาล่านวรรลุตามได้ตามที่พระเดชวคุณหลวงปู่ของเราท่านได้กล่าวเอาไว้เพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้กันให้ได้นะจ๊ะฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเบาๆจะไปสบายพอถูกส่วนใจก็จะหลุดจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะที่ละเอียดคือกายก็เบาขึ้นใจก็เบาขึ้นใสขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น,นโปร่งขึ้นโล่งขึ้นวางขึ้นไปเรื่อยๆจนทั่งเหมือนไม่มีตัวเหมือนไม่มีร่างกาย จะหายไปเลยหรือใจที่นิ่งอย่างเดียวเมื่อความรู้สุดกับความสบายสั่งสมมากเขาก็เ,เคลื่อนไปสู่ภายในแล้วก็เห็นไปตามลำดับนะจ๊ะเพราะฉะนั้นให้เราฝึกตรงนี้ให้ได้ฝึกหยุดแรกเนีให้ได้ะก่อน ฝึกซ้ำๆทำให้เป็นตรงเนี้ฝึกใจหยุดใจนิ่งใครคุ้นเคยกับการวางใจนิ่งเฉยๆก็ห้จใจนิ่งเฉยๆนะจ๊ะใครจำเป็นจะต้องมีที่ยึดที่เกาะของใจก็กำหนดบริกรรมมาในมิตรขึ้นมาในใจ เป็นดวงใสๆหรือองค์พระแก้วใสๆขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดและกระปรองใจอย่างสบาย ขอใจให้หยุดอนิ่งโดยบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจอยู่ที่กลางดวงใสใสหรือองค์พระแก้วใสใสนะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ถนัดในการนึกเป็นภาพเพื่อให้ใจมีที่ยึดที่เกาะไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะแล้ก็ทำอย่างนี้ เป็นใครถนัดนิ่งเฉยเฉยก็นิ่งอย่างเดียวขร้ะตอนสุดท้ายสภาวะธรรมของใจที่บริสุทธิ์ก็จะเหมือนกันเมื่อตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในก็จะมีดวงใสๆลอ,อยขึ้นมาซึ่งแตกต่างจากดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมมณีมิตรเพราะว่ามาทั้งความสุขความบริสุทธิ์ ความชัดความใสความสว่างและใจที่มีปีติสุขหลอเลี้ยงอยู่ตลอดเวลาใอ้กลั่นจิตคลั่นใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ